ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MightyX minecraft กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็เป็นต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ ก็ผมคลิปที่แล้วผมก็สอนลงนะคะ mod ในเกมนะคะเป็น mod สัตว์นะฮะ แล้วก็สอนขี่ช้าง แต่วันนี้ผมก็จะมา เอิมยังไงได้อะ แบบเหมือน มา ให้ดูนะคะมีสัตว์อะไรบ้าง แต่ผมขอเตรียมแป๊บหนึ่งนะครับ ขอหยุดคลิปก่อน เข้ามาแล้วครับ <coughs> นี่นะครับ ไข่ทั้งหมดที่เรามี เราก็จะเริ่มจากท้ายสุดก่อนเลย เยอะแยะไปหมดนะครับ เสียงอะไรล่ะ สงสัยน่าจะมีหมา โอ้ยไฮยีน่าอีกแล้ว นี่จะเป็น ผมขอเบาเสียงหน่อยนะครับ เสียงดังมาก อ้อนี่ช้าง เดี๋ยว ผมจำได้ว่าช้างมาทำอะไรได้นะ เดี๋ยวขอหาอุปกรณ์ก่อน ต้องใช้เค้กใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะ ผมจำไม่ผิด แล้วก็ อ่าใช่ผมจำได้ น่าจะ ช้างเหรอ ได้กินเค้กไหม นี่แน่เออทุกคนนี่ ขี่ไปเลยขี่ได้ นี่ง่าย ก็ ต่อไป ต่อไปก็คือสิงโตโอ้สิงโต เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อสิงโต นี่คือโอ้ยแรด น้องลูกแรด เสือดำเฮ้ยเสือดำกับเสือดาว เจ๋งแฮะ นี่คือม้าลาย ซีบ้าม้าลาย ม้าลายเนาะม้าลาย ก็น่าจะเหลือนี่แหละมั้ง เออ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย อะไรเนี่ย ฮะ ปวกเหรอ ปวก นี่คือ อะไรอ่ะ โอ้ หมูป่าหรือ อ้า กวางตัวเมีย อุ้ย งูเห่า อ๋อ wildebeest wildebeest นะครับ มันเป็น งูน่าจะเป็นงูป่ามั้งแอฟริกา เอ้า เสือดาวอีกแล้ว อ๋อ ลูกนก โอ้ย น่ารัก โอ้ย นกอินทรี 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 มาดูอันต่อไปกันฮะ มีตานแกร่งแกร่งกระกระทั้งนั้นเลย เด็กกล้าขาแข็ง wildebeest เมื่อกี้ผ่านหนึ่งสองสาม อืม ตั้งแต่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ตรงนี้ ตั้งแต่ฮิปโปมาเหรอมั้ง เลี้ยอยู่ ถ้าผมมั่ว ผมก็จะเอาใหม่ ผมก็จะลองทดลองใหม่ดูครับ เผื่อมันมีตัวไหนที่ผมยังไม่มี ที่ผมไม่ได้ดู มา นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ฮิปโป ฮิปโป เฮ้ย แล้วช้างเรายังไม่ไปไหนเลยเหรอ โอ้ กาดอีกแย่เสือดาวนี่โหดจริงๆ อ้า ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เอิ่ม ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ อู้งู snake คือตัว อ๋อ ตัวเงินตัวทองนะฮะ เอิ่ม คือตัวอะไรอ่ะ เหมือนงูละบ้านเราเลย โอ้ย อ๋อ สกังที่มันชอบตดเหม็นๆน่ะทุกคน เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ นิ่มเหรอ นิ่ม ตัวนิ่ม ตัวนิ่มเนาะ ตัวนิ่มมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะตัวนิ่ม อันนี้คือ อ๋อแม่สิงโต ควายป่าแอฟริกานะครับ โอ้นกอินทรีอีกแล้วเดี๋ยว นี่จะอ๋อเต่าเต่าปาลาปากอสเต่า ปาลาปากอส ถ้ามีเสียงฝนตกเข้าก็ นี่นะครับคือเต่าปาลากอสปาลาปากอส ถ้ามีเสียงแม่ผมเข้ามาผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่แหละเสื้อขาวเหรอ ยีราฟเหรอเออใช่ยีราฟนะครับนี่ยีราฟ นี่คืออะไร ตัวอะไรเนี่ย รักเลยตัวสุดท้ายนะฮะ มันคือ ตัวกินมดนะคะตัวกินมด ฮ่า ตัวกินมด อ่ะน่าจะมีจระเข้เนาะ ถ้าจำไม่ผิด น้องเสือดาวเฮ้ยทำไมร้องงั้น เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง โอ้ช้างอยู่ไหนเนี่ยช้างเราอะ นี่ครับก็เป็นมดทั้งหมดที่มี คือสัตว์ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมขอขี่ช้างก่อน รู้สึกมันไม่ค่อยมันอันตรายผมจะขี่ช้างผมออกไป ไปเลยเจ้าช้างนาวิ่งหนีไปเลย นี่ครับก็เป็นจะเป็นบรรยากาศของช้างที่บนเจ้ย นี่ครับ ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบาย